ผู้ใดก็ตามปรารถนาจะพ้นจากวัฏสงสารก็จะต้องเป็นผู้ทำความสงบพร้อมด้วยสติปัญญา ปัญญาก็เกิดจากการฟัง ปัญญาก็เกิดจากการอ่าน การได้ยิน <coughs> ต่างๆนี้เรียกว่าภาวนามยปัญญา เรียกว่าสุตตมยปัญญา เป็นปัญญาขั้นพื้นฐานที่เราควรจะต้องฟัง เราก็ต้องศึกษา เราจะต้องเล่าเรียน เราควรจะต้องที่จะคิดหาวิธีที่จะได้รู้ขั้นตอน หากเราได้รู้ข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงแล้ว เราก็จะต้องเข้าสู่ขบวนการในการใช้ปัญญา เรื่องของพิจารณาเรียกว่าจินตามยปัญญา เราจะต้องมาวิเคราะห์แยกแยะว่าคนอย่างเรานั้นจะมีโอกาสจะไปอยู่ในจุดไหน <coughs> เมื่อตายไปแล้วคนอย่างเรานั้นขาดตกบกพร่องอะไร เราได้รับพระธรรมนั้น พระธรรมทำให้เราเปลี่ยนแปลงอย่างไร พระธรรม มีอะไรบ้างที่เราจะทำให้เรานั้นจะก้าวหน้าไปถึงความสำเร็จ เราก็จะต้องเป็นผู้พิจารณาและพระธรรมนั้นได้หนแห่งการกระทำทั้งที่ <coughs> เราประจักษ์ด้วยตนเองและได้รับฟังและได้รับข้อมูลมาจากผู้อื่น นี่ก็คือการพิจารณาและจะมีประโยชน์ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตหรือเปล่าหากพิจารณาไตร่ตรองอย่างดีแล้วก็จะเกิดความมั่นใจว่าแท้ที่จริงแล้ว สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนเป็นของมีค่า เป็นของมีราคา เป็นของมีความสำคัญ เป็นของที่ประเสริฐยิ่ง ถ้าใครได้เห็นเพชร ได้เห็น <coughs> ทรัพย์สมบัติในพระธรรมคำสั่งสอนผู้นั้นนี้จะถือว่าเป็นผู้มีดวงตามีปัญญา เรียกว่ามีดวงตาเห็นธรรม หากผู้ใดก็ตามได้ทำความสงบจนกระทั่งถึงขั้นเป็นภาวนามยปัญญาพิจารณาไตร่ตรองเข้าไปอย่างลึกซึ้งในที่สุดก็ไม่ต้องไปพิจารณาที่ไหน พิจารณาที่กิเลสของตัวเองว่าเรายังมีอุปนิสัยอะไรที่ยังเสียหายอยู่ มีอุปนิสัยอะไรที่เรายังค้างคางอยู่ เรายังไม่สามารถปล่อย ไม่สามารถวาง ไม่สามารถที่จะกำจัดได้ เป็นผู้ที่อยู่ใต้อำนาจ ไม่ว่าจะเป็นความหวงห่วง ไม่ว่าจะเป็นความผูกพัน ไม่ว่าจะเป็นความอาลัยอาวรณ์ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธแค้น ไม่ว่าเป็นความปรารถนา เป็นตัณหามากมายที่เกิดขึ้นในตัวเรา หากยังมีอยู่ หากยังค้างคาอยู่ในจิตใจ ก็เป็นอุปสรรคที่จะทำให้เรานั้นไม่สามารถบรรลุธรรมได้ การพิจารณาธรรมนั้นจะทำให้เกิดความเข้าใจ เกิดความรู้ และทำให้จิตตั้งมั่น เหมือนกับเรานั้นไม่เคยมีความสงบ อ่านหนังสือไปก็ไม่รู้ ไม่มีจิตใจที่ตั้งมั่นได้ หากเรามัวแต่อ่านและก็มีแต่ความคิดที่ปล่อยออกไป ก็มีแต่อาการที่เรียกว่าจิตฟุ้งซ่าน หากผู้ใดก็ตามจ้องไปตัวหนังสือในคำคำนั้นคำเดียว ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงที่ไหน ไม่ต้องย้ายไปที่จุดใด เราก็จะเริ่มมีความรู้ เราก็เริ่มมีพลังจิต เราก็เริ่มเป็นผู้มีความ <coughs> เข้มแข็งในจิตใจ การที่บังคับจิตไม่ให้เคลื่อนไหวออกไปนอกจุดต่างๆนั้นก็ถือเป็นการทำให้เรานั้นมี อานุภาพสามารถควบคุมจิตได้ เมื่อควบคุมจิตได้ เราก็จะทำอะไรได้มากมาย เราจะเป็นผู้ไม่อ่อนแอ เป็นผู้ไม่อ่อนไหว เป็นผู้ไม่คอยตามใคร